เอาละครับเริ่มแล้วครับ
สมคิดอย่าลืมญาติครับให้สัญญาณเสียงดังฟังชัดยกที่หนึ่งครับ สองเมืองนครเหมือนที่ผมบอกแล้วครับ มุมแดงนี่นครศรีธรรมราชครับถือว่าเคยท็อปขึ้นไปสูงสุดมาแล้วนะ
นี่ก็ถือว่ามวยไทยเจ็ดสีสามยกที่ผ่านมานั้นเข้มข้น
โอ้โหดูเลยครับดูเลยครับดูเลยครับแม่แกยกซ้าย เตะนี่ประชิดตัว
ออกหมัดแม่วืดไปครับแข้งขวาจับมาบวกหมัดแข้งซ้ายตามครับคัมแบ็ก
ต้องฝีมือแล้วครับดูนี่ครับเตะซ้ายแม่หมายกันติดการโอ้เตะล่างแม่แกเตะล่างขึ้นบนครับคัมแบ็กจับแล้วก็เตะซ้ายครับ
เล่นล่างขึ้นบนเล็งก้านคอแล้วครับแต่ว่าทางด้านพรเสน่ห์ขยับเข้าไป บวกหมัดที่ลำตัวนะ
เลยครับเตะซ้ายสับศอกขวา
เข้าไม่ถึงตัวนี่จะโดนซ้ายก่อนนะครับ
แม่ยัดเข้าไปครับหมดยก เอฟอสสารนำพาการดูดซึมปุ๋ยดาวลูกโลกกาแฟวันแฟนและปิดท้ายด้วยปุ๋ยศักดิ์สยามครับ
ทางใต้ครับที่เจออุทกภัยครับ
อย่างไรเราก็ไม่ทิ้งกันแล้วครับ เอาละครับมาสู่ยกที่สามครับท่านผู้ชมครับโอ้โห เสียงระฆังนี่เข้าในเลยครับปล้ำในหาเล่นในแล้วครับโอ้โห
ดึงโน้มมาขยมขยมมาแล้วเด็กไปซ้ายอีกหนึ่งทีครับโอ้โหทางด้านพร
คัมแบ็กนี่ท้าดวลเลยครับ เมื่อหนีไม่ออกก็ต้องสู้เข่าดันแทงดันแทงต่างคนต่างแทงครับ ดันเข้าไปอีกดอกครั้งหนึ่งครับ
อย่างก็เรียนมวยเข่ามาจากอาจารย์คนเดียวกันเลยครับ ติดเชือกนะครับ
ธรรมราช ของพรเสน่ห์กับเขาของคัมแบ็กครับเข้านคร นครราชสีมาใครจะหนักกว่ากันเอาขยมขยมแล้วก็ตีเหน็บเป็นสี่ข้างแม่แดงปื้นเลยครับ
โอ้วัดกามท้องวัดพละกำลังเลยขยมขยมแล้วเหน็บไปซ้ายอีกทีสวนขึ้นมาเหมือนกันครับเอาครับแลกเข่ากันตีซ้ายพอ
ถือว่าเปิดสงครามเข่ากันเต็มๆนะครับดูตีเข้าไปซ้ายของคัมแบ็กครับทีแล้วแทงแล้วขวางแทงแล้วคาสกรูไว้ที่หัวเข่าเหมือนกัน
ก็ถือว่าเป็นยกเดือดแล้วนะครับยกสามนี่ยกเดือดแล้ว หนึ่งสองนั้นวางแผนครับยกสาม เกิดมาลุยครับ
ดูเลยครับว่าเข่าใครจะแน่นเสียบเข้าไป เอาพรเสน่ห์พรเสน่ห์เหน็บคัมแบ็กตี โอ้หมุนหมุนหมุนแล้วก็เหน็บอีกทีหนึ่งแม่คนละที
โอ้ในล้วนๆครับยกที่สามครับลุยต่อครับแม่ล็อกคอเลยทางด้านคัมแบ็ก
มา แลกกันให้รู้ดำรู้แดงรู้แดงรู้แดงไว้เลยครับ
โอ้โหดูการตี ดูนะครับเสียบเสียบคืน ไม่สนแล้วครับแม่ต้องฟิตหนักๆนะครับกล้ามท้องนี่ต้องดี
โอ้โห ซ้ายของทางด้านคัมแบ็กครับ มาฉมัง ตีซ้ายเหมือนกันครับเขากระโจนเข้าไปใหม่ครับไม่อยู่ห่างครับพรเสน่ห์เอาเจอเหลี่ยมโอ้เกือบไปครับ เกือบไปครับจังหวะกระชากเหลี่ยมของคัมแบ็กจากนั้นก็ฟันต่อครับตีเข่าซ้ายคัมแบ็ก
นั้นเตรียมแผนมาปะทะกันอย่างหนักในยกที่สี่เนี่ยครับ โอ้ศอกสั้นครับ เอายัดไส้ แทงหน้าท้องโอ้ สะดุ้งเหมือนกันครับ โดนเข้าไปพรเสน่ห์ก็สะดุ้งเหมือนกัน เอาเลยครับ กล้ามเนื้อท้องของใครแข็งแกร่งกว่า ใครวิ่งมากกว่าใครซ้อม
ตาดูขวางโอ้ยจะจะจะหลบให้ได้หลบให้ได้หลบให้ได้โอ้ยดูดิ
โอ้
โอ้โหสองดอกครับของคัมแบ็กครับ และล็อกล็อกมาแล้วเตะเข้าไป
เป็นลูกเข้าตากรรมการทั้งนั้นเลยครับ หนูครับเข่าซ้ายแต่ว่า หัวใจใหญ่กว่าตับจริงๆครับพรเสน่ห์โอ้โดนเข่าซ้ายแล้วครับเข่าซ้ายคัมแบ็ก
โอ้ชุด
เข่าซ้ายพรเสน่ห์โอ้โห
ชุดใหญ่ครับชุดใหญ่ ชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับ โอ้โดนเยอะมากครับพรเสน่ห์ มีเวลา ศอกหักศอกโดนดีไหมอืมเอามาอีกแล้ว มาอีกแล้วครับซ้ายกระทุ้ง
ไม่เล่นอย่างอื่นแล้วครับ เล่นเล่นเล่นในกันอย่างเดียวดูครับท่านผู้ชมครับแม่นี่แหละครับศิลปะเกมเข่าของเราโอ้ย
เออ
เหลี่ยมลูกนี้
ไปตีเพลินครับชะล่าใจเจอเหลี่ยมหักเหมือนกัน
พรเสน่ห์กัดฟันสู้แล้วนะครับ กัดฟันสู้แล้วนะครับ เอา โอ้โดนครับ ดีไหม ที่สองครับ
อยู่ที่เสียงระฆังหรือเปล่าครับเกมเข่าอย่างนี้ ดูเลยครับ ดูเลยครับดูเลยครับแม่จะเหลี่ยมโอ้โหนี่น้ำใจนักกีฬาไม่มีซ้ำไม่มีเติม
เอาครับลุยต่อครับพรเสน่ห์ขยับเข้ามาครับคัมแบ็กหลอกแข้งซ้ายสาดไปหนึ่งทีครับล็อกในแทงมาพรเสน่ห์แล้ว ขวาของพรเสน่ห์ยังไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ครับโอ้โหเขี่ยล้มลงไปเลยครับ
ก็ เสียทรงครับ แก่มวยเข่าด้วยลูกศอกลูกเตะครับ
จบแล้วครับ
ครับคนสุดท้ายแล้วก็ไปตามภาพตามสายตาแล้วครับวันนี้ซ้ายฉมังเหลือเกินครับจากนครราชสีมา คืนฟอร์มเก่งอีกแล้วครับดูผลงานของเขาว่าครั้งต่อไปชกกับใครดี